สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ 6 สารอาหารช่วยฟื้นฟูร่างกายหลังหายจากโควิดนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ในขณะนี้ประเทศไทยของเราพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 มากกว่า 1 ล้านคนขึ้นไปแล้วนะครับ บางคนมีอาการไม่รุนแรงนะครับ อาจจะมีอาการแค่ไข้แล้วก็ไอเพียงเล็กน้อยครับ แต่บางคนเนี่ยมีอาการรุนแรงนะครับ เชื้อลงไปที่ปอดทำให้ปอดอักเสบนะครับ แล้วก็ยังไปทำลายระบบอื่นๆในร่างกายอีกด้วยครับทำให้เวลาหายจากโควิดแล้วเนี่ยยังมีอาการเหนื่อยง่าย หายใจติดขัด อ่อนเพลียนะครับ จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรสนะครับ บางคนมีอาการผมร่วงแล้วก็ปวดข้อได้อีกด้วยครับ ยิ่งคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะครับ อาจทำให้โรคประจำตัวกำเริบมากขึ้นได้ครับ อาการโดยรวมเหล่านี้นะครับ มีชื่อเรียกว่าลองโควิดนะครับ ลองโควิดคืออาการเจ็บป่วยที่ตามมาหลังจากหายโควิดแล้วนะครับ ซึ่งพบได้ 30-50% เลยทีเดียว บางคนมีอาการยาวนานนะครับ 1-9 เดือนเลยครับดังนั้นการฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงให้กลับมาทำงานได้อย่างปกติขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของแต่ละคนนะครับ วันนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำ 6 สารอาหารดีๆนะครับที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายของคุณให้แข็งแรงหลังหายจากโควิดนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าไอ้6สารอาหารนี้มีอะไรกันบ้างครับ สารอาหารที่ 1 วิตามิน B นะครับ วิตามิน B เป็นวิตามินตัวหนึ่งที่สำคัญต่อร่างกายและภูมิคุ้มกันของเราครับ วิตามิน B ทำหน้าที่เป็นโคเอนไซม์ที่จำเป็นนะครับในการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายของเรา และยังรักษาระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมอีกด้วยครับสำหรับคนที่เพิ่งหายจากโควิดนะครับ ภูมิคุ้มกันยังไม่ค่อยแข็งแรงแนะนำว่าให้เสริมด้วยวิตามิน B นะครับ โดยวิตามิน B จะพบมากในอาหารจำพวกเนื้อสัตว์นมไข่ข้าวซ้อมมือข้าวกล้องต่างๆนะครับ แนะนำว่าให้หามารับประทานครับ ก็จะช่วยทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงมากขึ้นครับสารอาหารที่ 2 วิตามินซีนะครับ วิตามินซีเป็นวิตามินอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงนะครับ วิตามินซีเนี่ยครับมีประโยชน์ที่หลากหลายเลยนะครับ ช่วยป้องกันหวัด บำรุงผิว เป็นสารต้านอนุมูลอิสระครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราในการต่อต้านเชื้อโรคได้อีกด้วยนะครับ โดยปกติร่างกายของเราไม่สามารถที่จะสร้างวิตามินขึ้นมาได้เองนะครับ ต้องได้รับจากการรับประทานอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเท่านั้นครับ ดังนั้นครับคนที่เจ็บป่วยอยู่นะครับหรือว่าคนที่กำลังฟื้นฟูร่างกายหลังหายจากโควิดเนี่ยครับวิตามินซีในร่างกายจะลดลงนะครับทำให้ร่างกายอ่อนแอภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงนะครับดังนั้นแนะนำว่าให้เสริมด้วยวิตามินซีนะครับโดยการทานผักผลไม้ให้มากขึ้นนะครับโดยผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆนะครับก็จะเป็นพวกมะขามป้อมฝรั่งส้มนะครับดังนั้นแนะนำเลยครับลองหามารับประทานดูก็จะทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีครับ สารอาหารที่ 3 วิตามินดีนะครับ วิตามินดีจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายครับ และช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงป้องกันกระดูกพรุนได้อีกด้วยนะครับ ดังนั้นจึงเหมาะมากๆครับสำหรับคนที่ป่วยเป็นโควิด แล้วก็นอนโรงพยาบาลเป็นเวลานานๆนะครับทำให้กระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยอ่อนล้าครับ โดยวิตามินดีครับจะพบมากในอาหารจำพวกนม ไข่แดง เห็ดนะครับ แล้วก็ร่างกายเนี่ยยังสามารถสังเคราะห์ได้เมื่อร่างกายของเราโดนแดดนะครับ ดังนั้นแนะนำเลยครับว่าในช่วงเช้าครับประมาณ 7 โมงถึง 8 โมงเช้านะครับ ให้เราเนี่ยมารับแสงแดดนะครับประมาณ 15-20 นาทีก็จะเป็นการเพิ่มวิตามินดีให้แก่ร่างกายของเราได้ครับสารอาหารที่ 4 ซิงค์หรือแร่ธาตุสังกะสีนะครับ เป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญต่อระบบต่างๆในร่างกายของเราเลยครับ เพราะว่าซิงค์เนี่ยครับจะช่วยให้เอนไซม์ต่างๆในร่างกายของเราทำงานได้อย่างปกตินะครับ อีกทั้งยังทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราทำงานเป็นปกติ และที่สำคัญนะครับยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเม็ดเลือดขาวของเราครับในการที่จะต่อต้านเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ยังพบว่าถ้าร่างกายของเราขาดซิงค์หรือว่าแร่ธาตุสังกะสีนะครับจะทำให้การรับรู้รสและกลิ่นของเราบกพร่องลงได้ครับ ดังนั้นนะครับสำหรับคนที่เพิ่งหายจากโควิดเนี่ยครับร่างกายยังอ่อนแออยู่นะครับระบบต่างๆในร่างกายของคุณยังทำงานไม่เป็นปกตินะครับแนะนำว่าให้รับประทานซิงค์เสริมเข้าไปนะครับโดยอาหารที่มีซิงค์อยู่นะครับก็จะเป็นพวกหอยนางรมนะครับเนื้อแดงนะครับลองหามารับประทานดูครับก็จะเป็นการเพิ่มซิงค์ให้แก่ร่างกายนะครับทำให้เป็นการฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาแข็งแรงแล้วก็ระบบต่างๆในร่างกายทำงานเป็นปกติครับสารอาหารที่ 5 โอเมก้า3 นะครับ โอเมก้า3 เป็นกรดไขมันจำเป็นที่สำคัญมากๆต่อร่างกายของเรานะครับ โดยโอเมก้า3 นะครับจะช่วยลดไขมันในเลือด ลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือดนะครับทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตของเราดีขึ้นนะครับ แล้วก็ยังช่วยฟื้นฟูร่างกายของเราหลังจากหายจากโควิดได้อีกด้วยนะครับ เพราะว่าไอตัวโอเมก้า3 นะครับจะไปลดการอักเสบต่างๆในร่างกายของเราครับที่เป็นสาเหตุทำให้ร่างกายของเราไม่แข็งแรงนะครับจากปัญหาลองโควิดนั่นเองนะครับ โดยโอเมก้า3ครับจะพบมากในอาหารจำพวกปลานะครับ โดยเฉพาะปลาทะเลครับ เช่นปลาแองโชวีปลาแซลมอนนะครับ ปลาทูนะครับ หรือว่าหลายคนที่ไม่ค่อยชอบรับประทานปลา ก็สามารถที่จะหาน้ำมันปลามารับประทานได้ เพราะว่ามีโอเมก้า3เช่นกันนะครับ ดังนั้นนะครับแนะนำเลยครับว่าคนที่เพิ่งหายจากโควิดเนี่ยครับให้รับประทานปลานะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 มื้อขึ้นไปครับ ก็จะช่วยให้ร่างกายของคุณแข็งแรงครับสารอาหารที่ 6 โปรตีนนะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เป็นตัวหลักเลยครับที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายของคุณให้กลับมาแข็งแรงนะครับ เพราะว่าโปรตีนจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับสำหรับคนที่เพิ่งหายจากโควิดเนี่ยครับ ระบบต่างๆในร่างกายของคุณยังอ่อนแอนะครับ ทั้งระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ระบบประสาทนะครับ ระบบทางเดินหายใจเนี่ย ดังนั้นแนะนำว่าให้รับประทานอาหารจำพวกโปรตีนให้มากขึ้นนะครับ เช่นพวกเนื้อนะครับ เนื้อสัตว์นม ไข่ธัญพืชนะครับหรือว่าโปรตีนทางเลือกนะครับหามารับประทานได้เลยครับก็จะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยฟื้นฟูได้เร็วนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงครับและนี่คือสารอาหารทั้ง 6 อย่างนะครับที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายของคุณให้กลับมาแข็งแรงหลังหายจากโควิดแต่ยังมีอาการลองโควิดตามมาอยู่นะครับเดี๋ยวหมอหมีจะสรุปอีกทีนึงนะครับว่ามีสารอาหารอะไรบ้างครับสารอาหารที่1นะครับวิตามิน B สารอาหารที่2วิตามิน C สารอาหารที่3วิตามิน D สารอาหารที่4ซิงค์หรือว่าแร่ธาตุสังกะสีสารอาหารที่5โอเมก้า3และสารอาหารที่6คือโปรตีนนะครับสารอาหารทั้งหมดนี้สามารถได้รับจากการรับประทานอาหารนะครับแต่สำหรับคนที่เพิ่งหายป่วยครับอาจจะรับประทานอาหารได้น้อยนะครับทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนแล้วก็ไม่เพียงพอต่อร่างกายครับแนะนำเสริมด้วยวิตามินอาหารเสริมต่างๆนะครับเพื่อช่วยฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาแข็งแรงได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลยครับนอกจากรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วนะครับควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับก็จะเป็นการช่วยฟื้นฟูร่างกายของคุณให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับพิมพ์ได้เลยครับว่าหมอหมีเม้าท์มอยไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย